อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าโคพาเมอร์ร่าง Big Time ร่างใหม่ล่าสัตว์ครับอาจจะมาช้าหน่อยนะครับสำหรับการรีวิวพาเมอร์พอดีว่าเพิ่งมีน้องๆที่ส่งมาให้รีวิวนะครับผมเพิ่งว่างด้วยนะครับโดยพาเมอร์ร่างนี้นะ boost ที่ผมแนะนำใส่นะครับจะใส่เป็น boost พวก boost striker ก็ได้นะหรือบอลเควิลิงก็ได้นะสำหรับพาเมอร์แต่นี้น้องเขาใส่ boost มาผิดนะสุ่ม boost มาได้ก็จะประมาณนี้นะ boost ที่แนะนำแล้วก็แนวทางการอัพผมอัพก็จะอัพประมาณนี้นะเน้นไส้ในนะครับสำหรับพาเมอร์เนาะ นี่8 3 7 10 11นะครับสามารถอัพตามกันได้เลยนะครับสำหรับทางด้านโคพาเมอร์เนาะเรามาดูค่าพลังด้านในของโคพาเมอร์ร่างนี้กันก่อนเลยครับ ร่างนี้จะเป็นร่าง Epic Big Time นะครับมีส่วนสูงที่189อายุ23เองนะพาเมอร์ถนัดเท้าซ้ายเป็นหลักเล่นกับทีมชาติอังกฤษนะครับเล่นให้กับสโมสรอย่างเชลซีสิงห์บลูแชมป์โลกสโมสรโลกปัจจุบันนะครับ มันสไตล์ creative playmaker ครับตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้า SS ปีกขวาปีกต่ำด้านขวากลางรุกตำแหน่งที่แนะนำเป็น SS แล้วก็กลางรุกแล้วกันไม่ค่อยแนะนำเอาไปเล่นปีกเท่าไหร่นะถ้าเน้นใช้ความเร็วนะเพราะว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ได้เร็วจี๊ดมากนะครับ overall ก่อน boost 98 ครับ boost แล้ว 104 นะดันได้สูงสุดน่าจะประมาณ 105 หรือ 106 วะพาเมอร์ผมจำไม่ได้นะหลักๆน่าจะประมาณ 105 นะครับ โดยค่าพลัง attacking awareness อยู่ที่ 91 ครับ ball control 93 dribbling 93 การไปกับบอล 96 นะส่งสั้น 83 ครับส่งยาว 80 อันนี้อาจจะไม่ได้อัพมาเน้นจ่ายบอลนะครับจบสกอร์ 90 กับลูกโค้ง 93 อันนี้เนี่ยครับผมจะอัพมาเน้นในการจบสกอร์นะลูกตั้งเตะ 80 นะครับผมแล้วก็มี speed 92 ครับ speed ต้น 91 ครับ kicking power 91 นะครับ jump 64 นะความแข็งแกร่ง 71 ถือว่าบางอยู่นะสำหรับผมกับนักเตะก็ ตัวใหญ่อะตามจริงมันความแข็งแกร่งเยอะกว่านี้ balance 88 นะครับ stamina 92 ใช้ 2 เท้า medium นะก็คือเท้าขวา medium นะครับ skill ที่ได้มามี double touch ครับ sole control ครับ inside and turn ครับ momentum dribbling long range curler long range shooting first time shot one touch pass two passing track back นะครับ skill ที่ควรใส่สำหรับพาเมอร์หรอเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ ที่ผมแนะนำสำหรับพาเมอร์นะก็จะเป็น skill จบสกอร์ท่ายากครับ Fighting Spirit ครับ Outside Curler ครับ แล้วก็ใส่เป็น Heading หรือแย่งโหม่งก็ได้ หรือ Dribbling Shot Pinpoint Crossing ก็ได้ ถ้าเอาไปเล่นริมเส้นก็แนะนำว่าใส่ Pinpoint มาให้เจ้าตัวก็ได้นะ ถ้าเอาไปเล่นริมเส้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มพาเมอร์ก่อนนะ ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนนะ ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นหลักๆในการรีวิวก็จะเป็น AM แล้วก็ SS นะครับ ไปดูครับสำหรับพาเมอร์จะเฟี้ยวจะฟ้าวจะตึงขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวโคพาเมอร์ครับช็อตแรกครับพาเมอร์จ่ายมาแล้วพาเมอร์ไหลเอาวิ่งเข้ามาชาร์จเองนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น big time ในปีนี้นะครับหลายคนน่าจะได้ครอบครองแล้วนะเพราะว่าแพ็คออกไปแล้วนะอาจจะมีรีวิวช้านิดหน่อยนะแล้วก็หลายคนน่าจะคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ทำไมได้เอาเสื้ออาร์เซนอลมาใส่นะพอดีว่าน้องเจ้าของทีมเขา ใช้ทีมอาร์เซนอลนะก็เลยไม่ได้เปลี่ยนรีวิวในสีเสื้ออาร์เซนอลไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องหนาวเนาะนะครับผม ดูครับช็อตนี้ชิ่งกับเพื่อนแล้วดูพาเมอร์มันวิ่งสอดครับวิ่งครับพอมีความเร็วอาจจะไม่ได้จี๊ดมากนะครับแต่แบบพอมีนะครับสำหรับรูปร่างสูงใหญ่ของเจ้าตัวนะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นกองกลาง creative playmaker ที่สามารถจ่ายบอลได้นะครับยิงบอลดียิ่งมากับ skill อย่าง momentum dribbling เนี่ยทำให้เจ้าตัวพลิ้วมากขึ้นนะครับก็ ใครที่ไม่มีร่างเดิมๆก่อนหน้านี้ก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้นะยิ่งเป็นเด็กสิงห์บลูเนี่ย บอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับโคพาเมอร์ร่าง big time ร่างนี้นะครับร่างนี้ double แล้วก็ shoot ครับนี่จี๊ดจี๊ดจี๊ดจัดจัดเลยครับสำหรับพาเมอร์นะโอ้โหเสียอย่างเดียวถ้าเป็นเสื้อสีฟ้าเท่กว่านี้นะ มากับพาเมอร์อีกแล้วพาเมอร์อูชิงกับเดียเปียแล้วก็ double แล้วก็ shoot ครับโคตรสวยลูกนี้เดเปโลโมงตั้งมาให้พาเมอร์ครับแล้วพาเมอร์รับบอลมาอีกแล้วแล้วพิงพิงปึ๊บโดนแย่งได้แต่แย่งได้เหมือนกันแล้วก็ขอ double double แล้วก็ shoot ครับเรียบร้อยอีกแล้วครับผมโคตรจ้าบครับมีใครที่ลองเล่นไปแล้วบ้างหรือเล่นแล้วมีความรู้สึกไงลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับสำหรับโคพาเมอร์ร่าง Creative Playmaker กับ Big Time Momentum Dribbling ร่างนี้ครับนี่ ชิงก่อนงัดมาโหม่งแล้วก็ double แล้วก็ shoot ครับ โคตรจ้าบช็อตนี้ double shoot นี่ปั่นเบาๆอ่ะปั่นเบาๆอ่ะน้องๆรับมาที่เดลเดลไหลมาพาเมอร์พาเมอร์ยิงเบาๆเข้าไปครับนี่เราอัพเน้นจบสกอร์เพิ่มขึ้นมานะทำให้พาเมอร์ร่างเนี้ยจบสกอร์ได้คมขึ้นนะครับเฉียบมุมมากขึ้นนะเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าติดใจกันมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับโคพาเมอร์ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าก็ดีอยู่ครับแต่ถ้าตามจริงใครที่มีกาก้าฟานเชสโกตอติกหรือว่า Creative Playmaker Epic รุ่นก่อนๆอยู่แล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่านะแต่ถ้าใครเอามาเทียบกับพวกกองกลาง hole player นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โยนครับร่างใหม่นะครับในแพ็คเปเล่นะครับพาตินี่เน็ตเวทอะไรพวกนั้นตัวนั้นพวกนั้นดีกว่านะครับสำหรับผมหรือใครที่จะแบบ เปิดตามล่าพาตินี่นะครับร่างใหม่ล่าสัตว์อย่างเงี้ยกับพาเมอร์อย่างเงี้ยแพ็คที่มันเหลืออยู่อย่างเงี้ยผมก็ยังเชียร์เป็นพวกพาตินี่มากกว่า ที่จะตามล่าพาเมอร์นะแพ็คอาจจะไม่ได้เดือดขนาดนั้น แต่ถ้าใครเป็นสาวกสิงห์บูนะครับ คนที่ชอบนะครับตัวพาเมอร์อยู่แล้วน้องหนาวนะถ้าดีใจเท่ๆแบบนี้ก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานกันได้เลยครับสำหรับพาเมอร์ถามว่าเฟี้ยวไหมก็เฟี้ยวอยู่แต่ข้อเสียของเจ้าตัวอาจจะไม่ได้เร็วจี๊ดมาก รูปร่างสูงใหญ่ดีนะครับผมแข็งแกร่งก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากด้วยนะครับตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10อ่ะประมาณนี้อาจจะไม่ได้สุดมากหรือว่า เป็นตัวเลือกแรกๆแล้วกันแต่ถ้าใครชอบอยากมีเก็บสะสมก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานกันได้ครับสำหรับโคพาเมอร์ Big Time ร่างใหม่ล่าสัตว์นะส่วนตัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านได้ครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับการไปเจาะจงหรือเหมาแพ็คขนาดนั้นละกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวโคพาเมอร์ Big Time ครับเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยนะ